น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ธรรมสวัสดี ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องแสงสว่างในธรรม จะนำพาทุกท่านมารับฟังธรรมะในหัวข้อ ตื่นอย่างมีสติ ห้านาที ก่อนลุกออกจากที่นอน ทำตามนี้ ทำทุกวันเป็นประจำ หนุนนำให้ชีวิตพบเจอแต่สิ่งดีๆ อย่างแน่นอน ปกติแล้ว ทันทีหลังจากตื่นนอน ท่านทำอะไรกับชีวิตของตนเอง หลายคนกดปุ่มนาฬิกาปลุกแล้วนอนต่อ บางคนก็ตื่นปุ๊บ รีบลุกจากที่นอนปั๊บ แล้วท่านรู้สึกอย่างไรกับเช้าวันใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ไม่อยากตื่น ไม่มีแรง ไม่อยากลุกจากที่นอน ในหัวมีแต่ความว้าวุ่น วิตกกังวล หรือท่านรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เริ่มต้นวันใหม่ สำหรับหลายๆคน เป็นอันเข้าใจได้ว่า การรีบลุกจากเตียง แล้วเตรียมดำเนินกิจวัตรประจำวันนั้นเป็นเรื่องยาก ตรงที่อยากจะเอาผ้าห่มคลุมโปง แล้วซุกตัวอยู่บนที่นอนต่อไป แทนที่จะลุกมาเผชิญหน้ากับความเป็นจริง คนโบราณรวมทั้งผู้รู้ ครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้ หลายๆอย่าง หลายๆเรื่อง อันเป็นเคล็ดลับดีๆ ในการดำเนินชีวิต ทั้งในอดีต และจนตราบถึงปัจจุบันก็ยังนำมาปฏิบัติ แล้วก็เกิดผลดีจริง อีกหนึ่งเคล็ดลับดีๆ ที่ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาสอนมา และพิสูจน์แล้วเห็นผลและดีจริง จึงบอกต่อก็ขอให้พิจารณากัน แล้วน้อมนำไปปฏิบัติ เริ่มจากก่อนที่จะลุกจากที่นอนตอนเช้า ท่านบอกว่าเมื่อตื่นแล้วให้นอนอยู่บนที่นอนก่อน ทำใจให้นิ่งๆ เมื่อได้สตินิ่งดีแล้ว ให้กล่าวในใจว่า ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลของตัวท่านเอง ขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย คนใกล้ตัว สัตว์ใกล้ตัว เทวดาใกล้ตัว สรรพสัตว์ สรรพวิญญาณทั้งหลาย ญาติก็ดี ไม่ใช่ญาติก็ดี ในทุกกรรมที่เกิดขึ้น ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน และขออโหสิกรรมต่อท่านทั้งหลาย ไว้พร้อมกันในบัดที่นี้ ให้เรากล่าวแบบตั้งใจจริงแค่สั้นๆ ในทุกๆเช้า ก่อนจะลุกจากที่นอน นี่ท่านก็ได้สร้างอภัยทานเป็นบุญใหญ่ ในฝ่ายทานแล้ว แต่ใจท่านต้องให้อภัยเขาจริงๆ ไม่ได้พูดเพื่อเอาเคล็ด พูดออกมาจากใจจริง เพื่อลดกรรมบางอย่าง ก่อนจะสร้างบุญต่อไป หลังจากนี้ก็ให้ตั้งอารมณ์ปกติ ทำกิจวัตรประจำวันต่อไป หลังจากล้างหน้าสติเข้าที่แล้ว ให้เริ่มสร้างบุญใหญ่ประจำวันหนุนชีวิต ซึ่งจะได้ครบทั้งมหาทาน วัตถุทาน ธรรมทาน อภัยทาน ศีล ภาวนา เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ไม่มีเวลาไปใส่บาตรในตอนเช้า สำหรับคนใส่บาตรทุกวันแล้ว ก็ทำได้เช่นกัน การทำแบบนี้นั้น ไม่จำกัดเวลาว่าจะทำในตอนไหน แต่ถ้าทำในตอนเช้า ก่อนจะเริ่มภารกิจทำงานประจำวัน นับว่าดีมาก เพราะเป็นการเริ่มต้นที่ดีในทุกๆเช้า จิตใจก็เริ่มอิ่มเอิบ ผ่องใส ไปด้วยบุญ วิธีการมีดังนี้นะคะ หนึ่ง หากระปุกออมสิน หรือบาตรพลาสติกเล็กๆ บาตรแบบนี้ที่ร้านสังฆทานต่างๆ ก็จะมีขาย หรือภาชนะที่สะดวกในการหยอดเงิน ให้เอากระปุกออมสิน บาตร หรือภาชนะ นำมาวางไว้บนหิ้งพระ สำหรับคนที่อยู่ในคอนโด หรืออพาร์ตเมนต์ ห้องเช่าทั่วไป ถ้าไม่มีห้องพระจริงๆ ก็ให้หารูปถ่ายของพระพุทธรูปที่เรานับถือมาติดไว้ที่ฝาผนังก็ได้ ก็ให้เอาบาตรหรือภาชนะวางไว้ที่สูง หรือโต๊ะทำงานก็ได้ เดี๋ยวนี้คนยุคใหม่เขาไหว้พระสวดมนต์ที่หน้าคอมพิวเตอร์กันมาก รวมถึงการโอนเงินทำบุญ ผ่านบัญชีธนาคารถึงวัด หรือพระสงฆ์ที่ท่านบอกบุญมา ซึ่งก็เป็นการดีมาก ได้บุญกุศลเช่นกัน สอง ให้นำเงินที่ตั้งใจจะใส่บาตร แต่ไม่มีเวลาจะไป เตรียมเอาไว้ ตั้งสติ ตั้งสมาธิให้นิ่ง ถ้าที่บ้านไม่มีหิ้งพระ หรือพระพุทธรูป ให้นึกถึงพระที่เราเคารพนับถือ เช่น หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อพุทธชินราช พระจักรพรรดิ หรือถ้านึกไม่ออกจริงๆ ก็ให้นึกถึงพระอริยสงฆ์ที่เราเคารพ เช่น หลวงปู่ทวด สมเด็จโต หลวงปู่ปาน หลับตานึกถึงท่าน ถ้ายังนึกไม่ออกอีก ให้นึกถึงพ่อแม่ก็ได้ แล้วพนมมือสวดมนต์ เริ่มจากอัญเชิญเทวดา ซึ่งจะเป็นการดีมาก ที่เราได้อัญเชิญพรหม เทพ เทวดาทั้งหลาย ที่ท่านได้ร่วมอนุโมทนา และรับบุญที่เราจะได้ทำในวันนี้ ครูบาอาจารย์ท่านได้เมตตาสอนมา บอกให้รู้โดยทั่วกัน ว่าก่อนที่เราจะไหว้พระสวดมนต์ ทำสมาธิ หรือสร้างบุญกันทุกครั้งนั้น ควรที่จะอัญเชิญเทพ เทวดาทั้งหลาย มาร่วมเป็นพยานให้เรา ทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันเราให้หลุดพ้นจากอุปสรรคความยุ่งยากทั้งปวง และให้ท่านทั้งหลายมาร่วมอนุโมทนาบุญกับเราด้วย นอกจากเหล่าพรหม เทพ เทวดาท่านจะมาพร้อมกันแล้ว ก็ยังมีพวกบรรดาบริวารของท่าน พวกผี ดวงจิตวิญญาณเร่ร่อน ทั้งหลาย มาร่วมอนุโมทนาบุญอีกด้วย เพราะนอกจากการทำบุญ ทำทาน การไหว้พระ ทำสมาธิตามปกติแล้ว ในตอนอธิษฐานจิต อุทิศบุญกุศล แผ่เมตตาในตอนท้าย เราก็ได้เมตตาเผื่อแผ่ส่วนกุศล ไปถึงสรรพสัตว์ สรรพวิญญาณทั้งสามโลก โดยมิมีประมาณอีกด้วย ซึ่งมีหลายคนบอกว่า เมื่ออัญเชิญเหล่าเทพ พรหม เทวดา พวกผีก็จะมาด้วย เขาบอกว่าไม่ต้องกลัวพวกผีวิญญาณพวกนี้ เพราะพวกนี้เขามาดี เขามาร่วมบุญ มาขอส่วนบุญ ยิ่งทำให้เราได้บุญมากขึ้น บ้านไหนหรือร้านค้าไหนสวดมนต์เป็นประจำ ถึงจะไม่สวดอัญเชิญเทพ พรหม เทวดา หรือชุมนุมเทวดา แต่รับรองว่าท่านมาเองแน่นอน เพราะที่ไหนเมื่อใดที่มีการสร้างบุญกุศล ท่านจะรู้ด้วยตัวของท่านเอง ที่มีจิตละเอียดอยู่แล้ว อย่างน้อยก็เทพ เทวดาอารักษ์ส่วนหนึ่ง ที่ปกป้อง ดูแลสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือน ร้านค้า ที่ทำงาน ท่านต้องมาร่วมบุญด้วยเสมอ ซึ่งเมื่อท่านมาร่วมสวดมนต์ มาร่วมอนุโมทนาบุญแล้ว ท่านก็จะมาปกปักรักษา คนที่สร้างบุญ รวมถึงสถานที่นั้นๆด้วย ยิ่งบ้านไหน ไหว้พระสวดมนต์เป็นประจำ มีพระพุทธรูป เทวดาก็จะมากราบไหว้ และรักษาพระพุทธรูปด้วย ทำให้พระพุทธรูปองค์นั้นๆศักดิ์สิทธิ์ เรื่องนี้ครูบาอาจารย์ท่านทราบดี จึงได้บอกว่าเวลาจะสร้างบุญกุศลใดๆ ให้สวดมนต์ชุมนุมเทวดา เพื่ออัญเชิญท่านมาร่วมด้วยทุกครั้ง บทสวดมนต์ชุมนุมเทวดา เป็นบทสวดเพื่ออัญเชิญเทวดามาฟังธรรม ของพระพุทธองค์ แต่ถ้าท่านรู้คำแปล จะเห็นว่าไม่เฉพาะเทวดาเท่านั้น จริงๆแล้วเป็นการประกาศเชิญให้ผู้ที่สนใจเข้ามาฟังธรรมของพระพุทธองค์ และบทสวดนี้ตอนขึ้นต้นจะเป็นการเตือนให้ผู้สวดระลึกอยู่เสมอว่าต้องประกอบด้วยเมตตาจิต มีสมาธิ จิตไม่ฟุ้งซ่านนั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นการสร้างธรรมทานพร้อมกันไปในครั้งเดียว จากนั้นก็เริ่มสวดมนต์ ขอให้สวดบูชาพระรัตนตรัย สมาทานศีล อาราธนาทานศีลห้า หรือศีลแปดเสียก่อน เพื่อให้ตนบริสุทธิ์ไปตามจิตตน ชอบบทไหนก็สวดบทนั้น ระหว่างที่เราเริ่มตั้งนะโม ก็ให้เรานำเงินที่เตรียมไว้ จับเอาไว้ในมือ จะกี่บาทก็ได้ ห้าบาท สิบบาท หรือยี่สิบบาท หรือจะมากกว่านั้นตามศรัทธา จากนั้นก็เริ่มสวดบทต่อไป เมื่อสวดมนต์เสร็จ จากนั้นให้เราเอาเงินที่จับไว้ในมือ ใส่เงินลงไปในภาชนะที่เตรียมไว้ที่หิ้งพระ หรือโต๊ะหมู่บูชา หรือหน้าพระพุทธรูป ในขณะที่ใส่ ให้นึกถึงภาพ ว่าตนเองกำลังใส่บาตรให้พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอรหันต์เจ้า พระศรีวลี พระอุปคุต พระสังกัจจาย หรือพระสงฆ์ที่ท่านเคารพ เมื่อมีเวลาว่างให้เอาเงินนั้นไปทำบุญที่วัด เขียนที่หน้าซองว่า ถวายเป็นค่าภัตตาหาร เป็นสังฆทาน ถวายเป็นค่าน้ำ ค่าไฟ ทำหนังสือธรรมทาน หรือทำโลงศพอะไรก็ได้ ที่พระสงฆ์ท่านเชื้อเชิญ ให้สร้างบุญ สำหรับท่านที่ต้องการจะสวดมนต์ หรือคาถาบทใดเพิ่มเติม ก็ขอให้ท่านเลือกสวดได้ตามใจที่ท่านปรารถนาได้เลย เพราะบทสวดนั้นดีทุกบทอย่างแน่นอน ที่ลงคำแปลบางบทไว้ เพื่อท่านจะได้เข้าถึงธรรมะมากขึ้น บุญจะมากขึ้น ขอให้ตั้งใจจริง ก็จะเห็นผลจริงเช่นกัน จนสมควรแก่เวลาสวดมนต์เสร็จ ควรทำสมาธิต่อ และออกจากสมาธิ ก็ขอให้ทำใจให้อภัย ให้อโหสิกรรมแก่เจ้ากรรมนายเวร คนที่ทำให้เราขุ่นข้องหมองใจ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม สรรพสัตว์ใดก็ตามอีกครั้ง เมื่อให้อโหสิกรรมเสร็จแล้ว ก็ให้อธิษฐานจิต ในการอุทิศบุญประจำวัน หลังสวดมนต์ให้กล่าวดังนี้ ข้าพเจ้า ชื่อของเรา ถ้าท่านใดมีการเปลี่ยนชื่อ ให้บอกทั้งชื่อเก่าและชื่อใหม่ แต่ถ้าเปลี่ยนมาหลายครั้งจนจำไม่ได้ ให้ใช้ชื่อเก่า ขออุทิศบุญที่เกิดจากการทำทาน ศีล ภาวนา ที่สำเร็จแล้วในวันนี้ และที่เคยทำมาในอดีตชาติ รวมถึงที่จะมีขึ้นในปัจจุบัน เป็นมหาทาน มหากุศล ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ถวาย และมีส่วนร่วมในพระบารมี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ ตั้งแต่องค์ประถม จนถึงองค์ปัจจุบัน พระปัจเจกพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอรหันตเจ้า พระอริยสงฆ์ พระโพธิสัตว์ เพื่อโมทนาพระคุณความดี ของครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ทุกองค์ ทุกท่าน จนถึงที่สุด อุทิศแด่พรหม เทพ เทวดา ทั้งสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน สิบสี่ชั้นบาดาล พรหม เทพ เทวดา ที่ปกป้องดูแลประเทศไทย พระมหากษัตริย์ แห่งแผ่นดินสยามทุกพระองค์ เทวดาประจำตัวข้าพเจ้า เทวดาที่รักษาเคหสถาน และกิจการการค้า ณ บ้านเลขที่ ให้ใส่บ้านเลขที่ของเราเอง สถานที่ตั้งบ้าน และกิจการร้านค้าของเรา ดวงพระวิญญาณ ท่านผู้มีพระคุณต่อแผ่นดิน บรรพบุรุษ พ่อ แม่ ปู่ ย่า ตา ยาย ผู้มีพระคุณ ญาติก็ดี ไม่ใช่ญาติก็ดี เหล่าสรรพสัตว์ เหล่าสรรพวิญญาณทั้งหลาย อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เทวดาใกล้ตัว คนใกล้ตัว สัตว์ใกล้ตัว โดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวร ที่มาขัดขวางทางกุศลทั้งหลายทั้งปวงในขณะนี้ ขอให้ท่านมาร่วมโมทนา และโปรดรับบุญกุศลที่เกิดขึ้นนี้ หากท่านพอใจยินดี ในบุญกุศลที่เกิดขึ้นนี้ ขอให้ท่านให้อโหสิกรรม และถอนตัวจากอุปสรรคต่างๆ ที่ท่านทำให้เกิดขึ้นทั้งปวง และข้าพเจ้าให้อโหสิกรรมต่อท่าน ขอถอนคำสาปแช่ง คาถาเวทมนต์ ที่อาจจะเคยกระทำกับท่านทั้งปวง ขอให้หมดสิ้นเวรกรรมต่อกัน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หากท่านไม่สามารถมารับได้ ขอเมตตาจากท่านท้าวเทวราช นายนิริยาบาล พระแม่ธรณี ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ โปรดมาเป็นสักขีพยาน ในการสร้างบุญในครั้งนี้ และขอเมตตา ฝากบุญกุศลนี้ไว้กับท่าน เมื่อเจ้ากรรมนายเวรถึงเวลา อยู่ในภพภูมิที่รับได้ โปรดเมตตาส่งบุญให้ด้วย ขออานิสงส์ผลบุญนี้ จงเป็นพละปัจจัย ให้ข้าพเจ้า หรือผู้อื่น กรณีอุทิศให้ผู้อื่น ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ท่านว่าไป โดยต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ชอบธรรม เช่น เพื่อความสำเร็จต่างๆ ให้หน้าที่การงานราบรื่น ทำมาค้าขาย มีผลกำไรดี ให้คิดดี พูดดี ทำดี ต่อกัน สนับสนุนกัน ขอให้พ้นจากการเจ็บไข้ได้ป่วย ให้พ้นจากภาวะทุกข์ทั้งหลาย ปัญหาอุปสรรคทั้งหลายที่เป็นอยู่ ท่านต้องระบุ บอกรายละเอียด นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด คำอุทิศบุญนี้พยายามให้เรานึกถึงท่านที่จะอุทิศให้ ถ้าจำไม่ได้ให้พูดแบบที่เราถนัดง่ายๆ มาจากใจจริงๆ หรืออาจจะเขียนจด คัดลอกไว้ เมื่อจะท่องสวด ก็หยิบจับมาใช้ได้สะดวก หรือแบบใดที่สุดแล้วแต่ท่านทั้งหลายจะพิจารณาน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆในการดำเนินชีวิต ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาของข้อมูลดีๆ ที่ได้นำธรรมะ และคำสอนมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทาน และสะพานบุญแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สุดท้ายนี้ ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่าน ให้มีความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ